รถข้าวอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรระเบิดอ่ะ อะไรระเบิด เอ้ยเฮ้ยเฮียอะไรระเบิดอ่ะ เอ้า internet cafe เดี๋ยวโคตรกากเลยเฮียไม่มี game กูอยากจะเล่น game เออเออเอออยู่อยู่ไหมเหรอวะเฮียแม่ ไอ้เหี้ยกลัวแล้วไอ้สัส เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่เย็ดหยุดมึงหยุด ไอ้ยังไม่หยุดไม่ด้วย เอ้ยไอ้ควายมึงโง่ยังไง ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เฮ้ยหวัดดี จ้างให้มึงไประเบิดอ่ะไป โอ้เรียบร้อย อ๋อเชี่ยฟิลเหมือนมันวางแล้วแล้วเหี้ยนี่มัน เป็นค่าเป็นค่ากดระเบิด เชี่ยไม่ไหวละเรียบร้อย ไอสัตว์ ร้านเจ๊งมึง โอ้โอ้สมจริงมาก อยากเอาแบบสมจริงเหี้ยไหมล่ะ <laughs> สมจริงสมจริงมากสมจริงโอ้โอ้สมจริงสมจริงเหลือเกินเอ้ยใครตีหัวสมจริงเหลือเกินอ่ะ เอ้ยสมจริงเกิน <laughs> คุณสมมติว่าคุณมีตังค์ซื้อที่สักที่ที่หนึ่งแล้วที่อย่างเนี้ยโอเคมีคนตอบโจทย์คุณก็จริงแต่ว่า แม่งมีใครก็ไม่รู้เอาระเบิดเอาระเบิดมาพีชีพเข้าร้านคุณอะแบบไอ้เหี้ยตัวเองผูกผูกผูกกับระเบิดนะแล้วก็วิ่งเข้าร้านคุณแล้วร้านคุณก็ตู้มอะ เออแล้วก็บางทีแม่งก็มีโจรอยู่ด้วยอะ โย่ what the fuck ใช่แม่งดู ผมไม่รู้ว่าดูดูไอ้ไอ้พวกนี้มันดูหนังหนังหนังโป๊แล้วมันลดเรตติ้งหรือเปล่า ทำไมมันต้องกำทำไมมันต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีการโชว์คืนด้วยเหรอ อะไรมองอะไรมันจะได้ความสมจริงแบบ เอช ดี ไม่หลายน้อง กูช่วยมึงได้นะนายอยากจะเอาไหมโอ้พี่นี่มันสมจริงเหลือเกินอ่ะโอ้โอ้โล่งกว้างใหญ่จังเลยโอ้ อุ้ย เอ้ยพี่ต่อยผมทำไมเนี่ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยกูเป็นเจ้าของร้านนะเว้ย <laughs> เออ แม่เย็ดกูหมอบไปเลย โอเคขอบคุณที่ขอบคุณครับพี่ที่รอผม โอ้โหล่ะมาดิไอ้เหี้ยจ่ายตังค์แล้วไงวะไม่ใช่ลูกค้ากูแล้วไอ้เหี้ยเชื่อแต่ดีนะแบบผมเห็นอันหนึ่งแล้วหมั่นไส้มากเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เห็นแล้วแบบหมั่นไส้มากเลยอะแบบไอ้เหี้ยมึงทำโมเดลอย่างนี้ทำไมวะ มึงเล่นแล้วมึงก็ตายซะไอ้เหี้ย ผมจัดการโกนเอ้ยผมจะผมจัดการโจรเฉยๆครับไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย ตามโจรสิวะ วันนี้กูอยู่ กูน่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากนี่ขนาดกูอยู่ในร้านอ่ะ ยังเบี้ยวตังกูเลย เออ นี่ขนาดกูอยู่ในร้านอ่ะ กูอยู่ในร้านอ่ะเอ้ยมึงกูมึงเห็นกูเป็นคนเหรือไง เฮ้ยจบแล้วเฮ้ยจบแล้วจบแล้วเฮ้ยกูกูปิดร้านแล้วไม่ปีไม่ไม่ไม่ไหวแล้วเลยปิดร้านแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกูไปแล้วไป